Dark, you know, when there's no sun. Your window's beautiful.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ กำลังพอ <laughs> พา <laughs> พาท่านชายไปเดินออกกำลังกายค่ะ ค่ะ ก็ <laughs> ตอนนี้เวลาก็สองทุ่ม สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ เวลาที่นิวซีแลนด์สองทุ่มกว่านี่ยังสว่างอยู่นะคะทุกคน อากาศนี่กำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบ องศาเนาะ เพราะว่าตอนค่ำแล้วค่ะ กำลังค่ำนี่แหละ ตอนกลางวันกลางวันนู่นก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ วันนี้ก็มีมีฝนบางช่วงนะคะ ก็อบอ้าวค่ะ เพราะว่าพยากรณ์บอกว่าฝนน่ะตกวันนี้นะคะ ตกบ้างหยุดบ้าง มีแดดบ้างค่ะ แต่ก็ค่อนข้างอบอ้าวค่ะ ตอนนี้ลมมาเย็นดีๆนะคะทุกคน พวกเราเดินลงฮิลนะคะ เดินลงฮิล <laughs> เดินมาจากบ้าน นี่ลงฮิล หมุนให้ดู <laughs> คุณผู้ชมคะ จริงๆแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย กินอย่างเดียว กินแล้วก็อ้วน ลงพุงลงพุงตอนเนี้ย มีบางคนก็บอกว่า โอ้โห ห่วงยางแหละนั่น <laughs> ไม่อยากโชว์ท้องเลย กินเยอะมาก แล้วตอนนี้มีแตงโมออกมานะคะ แตงโมอร่อยมากชอบแตงโม กินทุกวัน ก็ทำให้อ้วน กินแตงโมกับข้าวข้าวสวยค่ะทุกคน มันอร่อยดี แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะทุกคน ถ้าทานเยอะก็ต้องออกกำลังกายนะคะ <laughs> เพื่อ reduce น้ำหนักเนาะ Say hello to my fan club นะ Hello.
Hello, dear friend.
อืม
Tonight we go for a walk.
อืม
It's nearly dark,
Nearly dark.
sunset in a half an hour,
อืม
but uh, and overcast conditions, but we can still see clearly on the camera, so I know that we will get a good video.
Yeah.
Welcome to our channel.
Welcome to our channel นะคะ ท่านชายบอกอะค่ะ <laughs> ค่ะ คุณผู้ชมคะ เอ่อ ว่าจะว่าอะไรนะ เอ่อ ตอนนี้ถ่ายทำกับ เอ่อ Apple สิบสาม นะคะ กล้องค่อนข้างสวย ค่อนข้างดีค่ะ Apple สิบสาม ถ้าเปรียบเทียบกับ สิบเอ็ด นี้ <laughs> ต่างกันค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าหัว หัวกล้องเขาใหญ่กว่าค่ะ โอเค ทุกคนคะ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่ง นี่ ฝั่งที่เรากำลังเดินไปนะคะ ตรงนี้ก็ลองเดินถอยหลัง แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ อุ้ย ทุกคน นี่ เขา เขากำลังก่อสร้างตึกนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูข้างหน้าเนาะ นะคะ
Sure.
ทุกคนคะ ท้องฟ้าตอนนี้ค่อนข้างครึ้มนะคะ เหมือนจะมีเมฆนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ ลมด้วยนะคะ อาจจะ ฝนอาจจะตกนะคะ คืนนี้อาจจะตกบางช่วงนะคะ ตอนนี้ลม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  No touch this side. Walk walk ทุกคนคะ walk ที่จอรถ อ๋อ You tell them that's the sea. I tell them. เพื่อนๆคะ ที่มองเห็นอยู่นู่นทะเลนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันเป็น ตรงนี้มันเป็น hill มันเป็นเนินเขาค่อนข้างสูงค่ะนู่นแล้วก็มองขึ้นไปเห็นเกาะนะคะ Browns Browns Island เรียกว่า Browns Island ค่ะ ที่เห็นอยู่นั่นนะคะ ถึงทะเลค่ะ เพื่อนๆคะ อันนี้คือมะกอกนะคะ ต้นมะกอกเล็กนะคะ Olive tree นะคะกำลังเป็นเป็นลูกเล็กนะคะ อืม ต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ บางต้นนี้ดกมาก คือรัฐบาลเขาปลูกเอาไว้อะมันมันก็กินได้แหละ แต่ไม่มีใครเขาจะกินกัน เขาขี้เกียจมาเก็บ อืม Yes นี่ small olive fruit ตอนนี้ก็ขมนะคะทุกคนขม ขม What the weather เขาสร้างอาคารใหม่ บ้านใหม่ หลังเบ้อเร่อเลยสองหลัง เพื่อนๆคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมพวกเราก็จะเดินกลับบ้านนะคะขอบคุณค่ะ See you next video นะคะ Have a good night. Thank you. Bye bye.